สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพรรณภานะ หนีงานค่ะ ก็ไม่ได้ทำงานวันนี้หนีงานไปเที่ยวนะคะ ไปเอฟบอลมา ก็เลยอยากจะเอามาอวดนะคะ วันนี้ไปเที่ยวที่สวนขวัญใจบอนสีมา ไม่ได้ไปเก็บไม้อะไรนะคะ ไปอยากได้ลูกไม้ค่ะ ที่หน้าสวยๆนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมเนาะว่าเป็นยังไงค่ะ อันนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะ ซึ่งพรรณภาได้มาจากสวนขวัญใจบอนสีเนี่ยค่ะ หน้าอย่างนี้นะคะเป็นไม้ด่าง ก็ว่าจะเก็บมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาเลี้ยงดูนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะโตขึ้นจะเป็นยังไงค่ะ แล้วก็นี่ต้นนี้นะคะ เหมือนกับด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้ด่างเหลืองมาอันนี้อาจารย์ใจดีมากเลยนะคะ ก็ให้พรรณภามาในราคาที่แบบหลักร้อยอะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าหน้าสวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกไม้เนี่ยก็ต้องมีหน้าหลักพันนะคะ แต่ว่าวันนี้พรรณภาไปเห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะ อาจารย์เปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยค่ะ เป็นหกนิ้ว หน้าเขาจะเป็นแบบด่างเหลืองมา แต่ว่าก็ต้องชม ก็ต้องรอชมนะคะ ตอนโตว่าเขาจะเป็นยังไงแล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ทรงใบจะสวยหน่อย เห็นไหมคะ ทรงใบเขาสวย ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นด่าง ต้องตามกระแสนิดนึงนะคะ เป็นใบด่างช่วงนี้ไม้ ใบด่างเดี๋ยวพรรณภาเก็บมา เก็บมาเลี้ยงไว้ชมนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไง หน้าตาเขาจะเป็นยังไง แล้วก็มีอีกนะคะ อีกต้นหนึ่งที่หน้าอย่างนี้ นี่นะคะก็คัดมานะคะ ที่สวนขวัญใจบอนสีเนี่ยจะมีลูกไม้ที่แบบเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าธรรมดาธรรมดา ก็ราคาก็ไปเลือกได้นะคะ เลือกได้ราคาหลักสิบค่ะ บอกเลยว่าราคาหลักสิบ แต่ถ้าเป็นไม้ที่แบบประเภทด่างๆนะคะ ก็จะเป็นราคาแบบหลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่หน้านะคะว่าเฮ้ยหน้าสวยไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่นะคะแล้วก็เฮียเก็บใบไผ่มาด้วย อันนี้นะคะเป็นใบไผ่ มีความด่างมา เห็นไหมคะ จะฉายแววหรือเปล่าคะท่าน <laughs> เอฟ ซี ว่าเขาจะเป็น เอ่อ เป็นดาราได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ จะฉายแววได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวเอาลองมาเลี้ยงดูนะคะ ตอนนี้ก็มีกระโจมเหลืออยู่อีกหนึ่งอันที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะเลือกหนึ่งต้นที่จะไปใส่กระโจมนะคะ แล้วก็เลี้ยงเพื่อที่จะแบบเผื่อเราได้ไปประกวดบ้างนะคะ อันนี้ก็คือใบไผ่เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ มีความป้ายมา อันนี้คือเสน่ห์ของเขานะคะ หนึ่งเดียวนะคะ มีต้นเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาฉายแววมาก็คงจะดี แล้วเฮียทำอะไรคะ อันนี้คือ คืออะไรคะ
ก็
อ๋อ เฮียอยากอวด
ไม่ใช่จะผ่าแล้ว
จะผ่า อ๋อ เฮียจะผ่านะคะ ชื่ออะไร
ดวงอัมพร
ดวงอัมพรนะคะ เฮียจะทำการผ่า อ๋อ อันนี้ใบสุดท้าย โอ้โห ใหญ่มากนะคะ ต้น ต้นใหญ่ แต่ว่าหัวก็ไม่ได้ใหญ่นะ
ใหญ่แล้ว
แต่เขี้ยวก็ไม่ค่อยมีนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวนะ ใครยังไม่มีนะคะ อยากได้ดวงอัมพรรอนะคะ เฮียกำลังจะทำจำนวนให้ โอ้กำลังจะผ่านะคะ มาค่ะ มาดูต้นต่อไป อันนี้ต้นนี้ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ต้นนี้พรรณภาเลือกมาเป็นสีสัน อาจารย์บอกว่าเขาก็จะเป็นบอนด่างที่แบบมีสีอะไรอย่างเงี้ย สีชมพูสีแดงมา พรรณภาก็เลยเดี๋ยวเอามาเลี้ยงดูนะคะ นี่ต้นนี้ แล้วก็ ต้นนี้ค่ะ เลือกเลือกมาเลี้ยงเลี้ยงไว้ชมนะคะ เล่นๆ ก็นี่เขามีความด่างมาเหมือนกันใบนี้อาจารย์บอกด่างมาแล้ว ด่างมาแล้วนะคะ ก็ติดด่างไม่รู้จะด่างแล้วหน้าตาเป็นยังไงก็เดี๋ยวเอามาเลี้ยงดู ถ้าใครนะคะชอบไม้ที่มีไม่เหมือนใครนะคะ ชอบลูกไม้หรือไม้เมล็ดเนี่ยค่ะ ก็เข้าไปได้ค่ะ ที่สวนขวัญใจบอนสีนะคะ ก็คือเปิดทุกวัน อันนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นใบกลม แล้วก็มีความด่างมา ด่างมาบ้างนะคะ นี่ ก็อยู่ในช่วงเทรนที่แบบด่างแล้วมีชมพูติดมานะคะ นี่ อาจจะ อาจจะสวยหรืออาจจะไม่สวยต้องดูนะคะ ว่าก็ติดตามเดี๋ยวพรรณภาจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ก็คือวันนี้เข้าไปที่ขวัญใจบอนสีแล้วได้ลูกไม้หน้าสวยๆมานะคะ ในราคาที่แบบว่าหลักสิบหลักร้อยนะคะ ก็เอามาเก็บไว้นะคะว่าเอ้ยจะเป็นยังไง แต่จริงๆอาจารย์ขายหลักพันนะคะ ต้องบอกว่าอาจารย์ขายหลักพัน แต่ทีนี้พรรณภาเข้าไปเฮียอยากได้ อาจารย์ก็เลยให้มาค่ะ เนี่ยต้นนี้เฮียบอกหน้าเหลืองๆ ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะคะ นี่อาจารย์บอกสวยแน่นอนค่ะ ต้นนี้สวยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพรรณภาจะมาอัปเดตให้ชมค่ะ แล้วก็นี่นะคะเป็นของขวัญนะคะ ที่พรรณภาได้มาแล้วเขาอะแดงนะคะ ได้มาตอนที่เขาแดง แต่พอมาอยู่กับพรรณภานะคะ นี่คือเขาจะขาวอย่างนี้หมดเลยนะคะ ของขวัญที่พรรณภาเลี้ยง มาแล้วจะเป็นขาวๆอย่างนี้ แต่ตอนนี้นะคะที่เอามาอัปเดตเนี่ย เพราะว่าจะให้จะให้ชมนะคะว่าของขวัญเนี่ยที่เป็นสีขาวแล้วพรรณภาน่ะจะเอาไปเลี้ยงที่สวนข้างนอกนะคะ ให้เขาโดนแดดอะค่ะทั้งวันแล้วเขาจะกัดสีกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมหรือเปล่า พรรณภาจะมาอัปเดตให้ชมนะคะ สองต้นนี้นะคะท่านผู้ชมของขวัญนะคะ ที่ใครเลี้ยงแล้วขาวๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพรรณภานะ จะไปจะ เอาไปไว้ให้โดนแดดนะคะ ที่สวนข้างนอกว่าเขาอะจะกลับมาแดงๆหรือเปล่านะคะ จะกลับมาหน้าตาเป็นของขวัญเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งต้นนะคะที่อยากอัปเดตก็คือเป็นลูกไม้นะคะ สวนลุงศักดิ์ไม้สวยนะคะ ต้นนี้นะคะที่เราทำการขังเดี่ยวไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะคะ นี่อันนี้คืออัปเดต อันนี้ก็คือเลี้ยงไว้นะคะ เพื่อที่จะอัปเดตให้ชมว่าเขาหน้าตาสวยขนาดไหนนะคะ แล้วมีอีกอย่างนะคะที่จะอวดวันนี้ก็ เอฟ ลักเอยนะคะ หน้าตาอย่างนี้นะคะ ใบเดียวอย่างนี้ เอฟ เข้าสวนนะคะ เดี๋ยวพรรณภาจะเลี้ยงลักเอยค่ะ ไว้อัปเดตนะคะ <laughs> ถ้า อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ เอฟ ต้นโตมานะคะ พรรณภา เอฟ ใบเดียวมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเลี้ยงเอานะคะ ให้เขาโตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ให้ชมนะคะ ว่าโตขนาดไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พรรณภาก็ไปเอฟบอนมา ก็เอามาอวดอย่างนี้แหละค่ะ อยากให้เห็นว่าลูกไม้เขาสวย เฮียเอฟมาลูกไม้สวยๆ ก็อยากจะเอามาให้ชมนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรรณภาจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวที่ สหกรณ์ไทรน้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตราคาบอนสีนะคะ ว่า ของเดือนกันยาเนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับบอนสีแล้วก็มีตัวไหนบ้างนะคะ ที่ตามตลาดเขายังทำอยู่ ตัวไหนล่วงลงไปบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปอัปเดตพรุ่งนี้แล้วไปเจอกันอยู่ที่สหกรณ์ไทรน้อยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ เอฟ ซี พรรณภาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ